สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้ก็สาวเฟิร์นจะมาอัปเดตตลาด ตลาดอำเภอจุนเฮอพอนะเจ้า กะวันนี้ฝนตกเนาะ พอฝนตกมากะ บ่ฮู้ว่าจะมีคนนักหรือคนน้อยนะหรือว่าจะเงียบเหงาขนาดไหนนะเจ้า นี่ก็ฝนตกนะเฟิร์นกะ ถ่ายมาอัปเดต ในตลาดเฮาพอนะเจ้า ตลาดเพิ่มทรัพย์นะเจ้าก็จะไปดูนะว่า มีคนนักก่อในกาด เนี่ยเจ้า นี่ก็จะเป็นในกาดนะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นก็จะ เดินไปให้พอเนาะ อันนี้จะเป็นหลังกาดนะเจ้า จะไปดูว่า มีคนนักหรือคนน้อยเนาะ อากาศจะเงียบเหงาหรือเปล่าอิ แต่วันนี้ฝนตกอะ ถ้าฝนมันบ่ตกอะ ขอยยังสวนเนาะ ฝนบ่ตกก็คนนักนัก นี่มาอากาศตอนแลง เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาเดินออกไปพ้นนะเจ้า ในกาด นี่จะเป็นในกาดนะเจ้า อันนี้เฟิร์นเข้ามาทางในแล้วนะเจ้า จะมีคน บ่ใครนักตัวใดนะเจ้า เพราะว่าฝนมันตก ถ้าฝนบ่ตกก็ยังแคนนะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นร้านเขาก็มาเปิดร้านนะไอ้ ก็บ่เงียบเหงาแต่ใดอะก็ปกตินะเจ้า ฝนฝนจะตกก็ยังปกติอยู่บ่บ่ได้เงียบเหงาอะไรอย่างนั้น นี่เขามาซื้อปลานะเจ้า เจ้ากับปกติเนาะ โอ้เห็ด มีเห็ดมีหน่อไม้มีอย่างทุกอย่างนะเจ้า เนี่ย ก็เขาขายตามอันนี้เนาะ นี่ดอกข่า เนี่ยเจ้าอันนี้ก็จะเป็นผัก กาดผักตามปกติในสวนนะเจ้า นี่ปลาทูเดี๋ยวเอามาทอด ก็เหมือนเดิมนะเจ้ากับคนกับปกตินะ เป็นปกตินะเจ้า อันนี้มะม่วงอะไรอย่างนี้
อันลูกพ่อเจ้าพ่อพ่อไข่
ฮะ กินล้ำก่อน
เจ้า
จานต่อใดนี่
อันสามสิบบาท
มันเป็นมันเป็นอะไรอย่างมันเป็น
มันเป็นนั้นลูกพ่ออย่างนั้น
กิน
ตั้งไหนสีเหลืองอย่างมันไข่
กินจะได้กินอัน
อันตั้งไหนเนี่ยเจ้าแก้นี่เลยเจ้า
อ๋อแกะเหมือนเขากินมะม่วงนะคะ
เจ้า
เจ้าเจ้า เอาเอาให้จาน บุญน้อยน้องมาเอาเนอะน้องถ่ายคลิปก่อน ใส่ถุงไว้เท่านี้เนอะเดี๋ยวน้อง
แต่วันนี้จะไปถ่ายคลิป
เดี๋ยวน้องถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวน้องเดินมาเอาเนอะ เจ้า ขายดีก่อนวันนี้ฝนตก
เจ้า
ก็ได้ดีอยู่เนาะ
เลยเลยเจ้า
เออน่ะปกติทั้งวัน
หอมเจียว แก้เขา
เนี่ยเจ้าก็ มีปกติเนาะ ฝนก็ตก มีเฟิร์นก็จะเดินไปข้างหน้านะเจ้า เนี่ย ตลาดเพิ่มทรัพย์ ตอนแลง เนี่ยเจ้า กับแม่ค้าแม่ค้าน้อยเดียวแม่ค้าบอกใครมานัก แม่ค้าบอกใครมานักนะเจ้า ทุกทีแม่ค้าจะเต็มเลยนะ มาวันนี้ฝนตก ฝนตกก็เลย บอกค้ารถเข็นบอกใครมานักตัวใดนะเจ้า เฟิร์นก็เฮาพอเนาะ นกพิราบนกพิราบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เล่นกับนกพิราบ เฟิร์นเล่นกับนกพิราบนกพิราบสามตัวนะเจ้าอยู่หน้ากาด มันเสาะหากินอยู่ นะเจ้าก็ปกตินะเจ้า คนก็เดินไปเดินมาตามตลาด ปกติเลย เห็ดฟางนี่ถุงต่อใดนี่เจ้า
แค่ถุงถุงใหญ่นั่นแปดสิบถุงน้อยห้าสิบ
อ๋อ
ถุงใหญ่นั่นมันโล
ถุงละโลก็
ถุงน้อยเกินโล
เจ้า นี่นะ มันก็จะเป็นในกาดนะเจ้าก็เหมือนเดิมเนาะเฟิร์นมาอัปเดตให้พอ นี่ก็จะเป็นร้านขายผลไม้นะเจ้า ก็จะเงียบเหงาเท่าใดนะเจ้า นอกกลางนะก็จะเป็นผัก เป็นอันนี้หมดเลยนะเจ้า
ปูนาเจ้า
ฮะปูนานี่ถุงตัวใดน่ะ
ถุงละสิบบาทเจ้า
ฮะ
สิบบาท
สิบบาท
เจ้า เอากี่ถุงดีเจ้า
เอาสองถุงเลยเจ้า
แมงเม่ากับมีนะเจ้าสิบบาทสิบบาท
เจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาหน่อยเจ้าก็วันนี้ฝนตกเนาะก็คนน้อยเด้ คนบ่ใครเดินนัก เพราะว่าฝนมันตก แต่คลิปนี้กับเฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นจะเอาปูไปต้ม เจ้า ขอบคุณเจ้า